สวัสดีครับผมเป็นพี่น้อง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี น้องหญิงครับมาพบมาพ้อกับบ่าวโทนครับในช่องทองพูนแบ้น้อยน้องหญิงครับ สำหรับคลิปนี้ครับพี่น้องสีมา ไอชี้แจงรายละเอียดให้พ่อแม่พี่น้องฟังอีกหนึ่งคลิปเนาะครับเนาะเกี่ยวกับ แพะตัวที่จะมาแทนน้องทองพูนครับเพื่อที่สิมา เป็นหมู่ของทองธารครับ กะ ไอ เจ้าของน้อง หน้าที่เพิ่นเป็นฟาร์มแพะเนาะครับเนาะ เพิ่นได้โทรหาบ่าวโทนเพื่อที่สิสอบถามว่าน้องอยู่ได้บ่เป็นจั่งใดแหน่เพิ่นก็โทรมาแล้วล่ะครับ คือหน้าเพิ่นเนี่ย ทั้งหน้าผู้หญิงทั้งหน้าผู้ชายครับเพิ่นเป็น เอฟ ซี ของน้องอุ๋งอิ๋งครับ เป็น เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งเบิ่งคลิปไอ้เกี่ยวกับน้องอุ๋งอิ๋งทุกช่องครับ ช่องบ่าวโทนช่องปานางกะเพิ่นก็ได้ติดตามเพิ่นก็ฮู้ว่าน้องทองพูนได้จากไปแล้วเพิ่นก็ได้คุยกันว่าสิหาแพะมาแทนน้องทองพูนเพื่อที่สิให้เป็นหมู่กับน้องทองธาร หน้าเพิ่นสิอยู่กับบ้านนี่ครับพี่น้องอยู่ใกล้ๆนี่อยู่บ้านจ้านเนี่ยแต่ว่าฟาร์มแพะเพิ่นสิมีคนดูแลอยู่ที่อำเภอวังหินเนาะครับเนาะ หน้าเพิ่นเป็นคนที่เอาน้องทองธารมาให้ตั้งแต่มื้อที่ น้องทองพูนอยู่ตัวคนเดียวครับหน้าเพิ่นเอาน้องทองธารมาให้โดยที่บ่คิดเงินพอบาทครับพี่น้อง เอามาให้ แล้วก็ น้องทองธารเพิ่นก็เบิ่งคลิปตลอดครับเพราะว่าเพิ่นอยากรู้ว่าน้องทองธารเป็นจั่งใดเป็นอยู่จั่งใดมีความเจริญเติบโต มีโรคมีภัยหยังบ่ แล้วบัดนี้พอแต่เพิ่นเห็นคลิปน้องทองพูนจากไปเพิ่นก็ว่าสิหาโตมาเพิ่มให้มาแทน มาอยู่นำน้องทองธารย้านน้องทองธารเหงาแล้วก็ตัวที่นำมาให้คือเพิ่นก็บ่คิดเงินพอบาทคือกันครับ เป็นการเอามาให้เพราะว่าเพิ่นว่าเพิ่นเป็น เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งอยากเห็นทุกสิ่งทุกอย่างรอบตัวน้องอุ๋งอิ๋ง ดูดีมีความสุข แล้วเพิ่นก็ได้ไปฟาร์มเพิ่นเมื่อวาน น้องทองเพิ่มตัวนี้เนี่ย เป็นแพะที่เกิดขึ้นมาแล้วแม่บ่ยอมให้กินนมครับ คนก็เลยได้ป้อนนมเองน้องก็เลยเชื่องเชื่องชนิดที่ว่าแทบสิบ่มีชีวิตชีวานะครับบ่มีชีวิตชีวา แล้วบัดนี้พอแต่มาอยู่กับน้องทองพูน ซึ่งน้องทองไอ้น้องน้องทองธารซึ่งน้องทองธารเป็นแพะที่มักหยอกมักเล่น เวลาหยอกเวลาเล่นของแพะคือเพิ่นสิกระโดดขึ้นสองขาหน้ายกขึ้นแล้วก็พุ่งลงส้นจังซี่นะครับซึ่งการกระแทกการชนหยอกกันแต่ละเทื่อเนี่ยน้องทองเพิ่มนี่สิบ่ตอบโต้ บ่าวโทนมองแล้วคิดว่า น่าจะบ่อยู่นำกันบ่ได้ครับ เพราะว่าส้นเขาดูๆส้นเขาดูๆเนี่ยสิซ้ำใน น้องอาจสิซ้ำในครับแต่ว่าที่น้องคอบวมเนี่ย น้องไป ไอ้ ถืกอิหยังดอกหมุนเข้าไปใต้คอก ไปถืกอิหยังดอกน้องคอบวมแล้วเพิ่นเพิ่นที่รักษาดูแลอยู่ฟาร์มน่ะเพิ่นก็ฉีดยาให้แล้วครับ รักษาน้องแล้วแต่ว่าบ่าวโทนบ่ได้เป็นห่วงกังวลเรื่องคอบวมครับบ่าวโทนกังวลเรื่องแรงปะทะหลายกว่า น้าเพิ่นได้เบิ่งคลิปบ่าวโทนมื้อเช้าแล้วก็เลยโทรมาก็เลยว่าย้านน้องบ่ไหวย้านน้องสู้แรงปะทะบ่ไหว ให้บ่าวโทนไปเลือกเอาตัวใหม่เลยอยู่ฟาร์ม เอาตัวที่มันเหมาะสมกับน้องทองธารให้เอาตัวที่มันเหมาะสมที่สิอยู่กับน้องทองธารได้ บ่าวโทนก็เลยตกลงกับน้าเพิ่นว่า สิไปเลือก เอาตัวใหม่ครับพี่น้อง เอาตัวที่เหมาะสมที่สามารถอยู่กับน้องทองธารได้แบบ อยู่นำกันแล้วร่าเริงแจ่มใสอยู่นำกันแล้วหยอกกันเล่นหยอกนัวหัวม่วนส่วนความสิคุ้นชินกับคนหรือบ่คุ้นชินกับคนอันนั้นอีกเรื่องหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะเฮาค่อยมาปรับ ปรับความคุ้นชินปรับไอ้ของน้อง แต่ว่า เว้าถึงตัวนี้แล้ว บ่าวโทนมองว่าอยู่กับน้องทองธารบ่ได้ครับ เพราะว่าบ่าวโทนรู้นิสัยน้องทองธารดี ถ้าเกิดว่าบ่ตอบโต้บ่ไอ้อิหยังเลยนี่จั่งใดก็อยู่บ่ได้ครับ น้องทองพูนนี่คือน้องทองพูนตอบโต้ทุกกิริยาบถของน้องทองธารครับซนมาซนกลับบ่โกงครับ แต่ตอนนี้คือน้องน้องตัวนี้ เป็นแพะที่ คุ้นแรงครับ คุ้นจนบ่มีชีวิตชีวานะครับ สิท่าปรับไอ้ความคุ้นชินบ่าวโทนก็ว่าน้องสิคุ้นกับคนหลายกว่า น้องสิบ่คุ้นกับแพะน้องสิบ่คุ้นกับไอ้ทองธารครับ แล้วก็สิบ่เล่นบ่หยอกกับทองธารครับน้องสิคุ้นกับคนหลายกว่าครับ สรุปก็คือว่าเดี๋ยวน้าเพิ่นสิเปลี่ยนให้ครับสิให้เอาตัวใหม่เนาะครับเนาะเพราะว่าน้าเพิ่นก็เป็นห่วงน้องคือกันน้าเพิ่นย้านน้องสู้แรงปะทะทองธารบ่ไหว แต่ว่าภายในของน้อง น้องบ่ได้เป็นหยังครับน้องบ่ได้ป่วยบ่ได้อิหยังนะน้องขี้ปกติเยี่ยวปกติ แต่ว่ามันอยู่ที่น่าจะอยู่ที่จิตใจของน้องทองเพิ่มนี่แหละครับว่า น้องบ่เล่นตั้งแต่น้อยนะครับ ก็เลยบ่ได้ร่าเริงบ่ได้เล่นบ่ได้สนใจอยู่ฟาร์มก็หากินตัวคนเดียวนะหากินตัวเดียวย่างกินไปเรื่อยกินไปเรื่อย ค่ำมาก็เข้าคอก น้าเพิ่นก็เลยจับมาให้น้าเพิ่นว่ามันคุ้นดี น้ามันน้าน้าเพิ่นว่ามันคุ้นคนดีย้านไอ้ เวลาเราถ่ายทอดเรื่องราวต่างๆมีคลิปมีหยังแต่ว่า พอคุ้นดี น้องก็ ถ้าเอามาอยู่ตัวคนเดียวน้องคือสิอยู่ได้ครับ <laughs> แต่เอามาอยู่กับทองธารนี่น้องอยู่บ่ได้เนาะพี่น้องเนาะก็เดี๋ยวบ่ายบ่าวโทนสิ มีคลิปวิดีโอให้เบิ่งครับสิพาไปเบิ่งฟาร์มน้าเพิ่นไปเยี่ยมฟาร์มน้าเพิ่นเนาะครับน้าเพิ่นใจดีหลายครับ แบบบ่คิดเงินกับเฮาเลยครับแพะตัวหนึ่งก็ตกราคาประมาณ สามถึงสี่ พันบาทครับพี่น้อง ถ้าเว้าถึงราคาขายตลาดเนาะแต่ว่าน้าเพิ่นเอามาให้แบบบ่ได้คิดราคาเงินเลยครับ ถ้าตัวนี้ก็สิอยู่ประมาณ สองพัน กว่าบาท น้าเพิ่นว่าไปเลือกเอาเลยอยากได้รุ่นใดอยากได้แบบใด ที่เอามาแล้วมันเข้ากันกับน้องทองธารได้ให้บ่าวโทนไปเลือกเองเลยน้าเพิ่นบอกแบบนี้เนาะครับเนาะเดี๋ยวบ่าวโทนสิพาไปเยี่ยมชมฟาร์มครับว่า ฟาร์มของน้าเพิ่นชื่อจั่งใด เพิ่นมีช่อง YouTube บ่เพิ่นมีเพจบ่ ให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี คอยติดตามบ่ ก็คืออยากให้เพิ่นมีช่องมีเพจเนาะครับเพราะเพิ่นเป็นฟาร์มแพะ ถือว่า เลี้ยงแบบปล่อยทุ่งอะครับเป็นฟาร์มที่ค่อนข้างสิดูดีครับ แล้วน้าเพิ่นก็เป็น เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งและอีกอย่างหนึ่งคือน้าเพิ่นเป็น ญาติทางพ่อเอกครับเป็นญาติทางพ่อเอกเนาะเพิ่นก็ เป็น เอฟ ซี ครับเบิ่งคลิปทุกมื้อ เห็นเรื่องราวต่างๆ กะ เนี่ยครับเห็นทองธารอยู่ตัวคนเดียวสองมื้อสามมื้อ อดเป็นห่วงบ่ได้ครับพี่น้องก็เลยสิจับแพะมาให้ เป็นหมู่ทองธารแต่ว่าเอามาแล้ว ตอนนี้น่าสิเป็นคู่ซ้อมหลายกว่าครับบ่แม่นหมู่แล้ว <laughs> เปลี่ยนครับบ่าวโทนตัดสินใจเปลี่ยนเด้อพี่น้องเด้อ เป็นห่วงน้องเป็นห่วงน้องที่มาใหม่ ย้านน้องทนแรงปะทะบ่ไหวแล้วช้ำในเกิดอาการช้ำในมารักษายากอีกครับพี่น้องเดี๋ยวสิตามน้องทองพูนไป บ่เอาเนาะครับเนาะ อยากให้น้องมาแล้วมาร่าเริงมาเล่นกันกับทองธารหยอกล้อกันแบบ เออเฮาเบิ่งแล้วเฮามีความสุขคือกันกับโดหยอกกับดุกดิกจังซี่นะครับ เบิ่งแล้วก็มีความสุขแต่โดหยอกกับตูรูก็บ่อยากเบิ่งคือกันครับเพราะว่าตูรูถืกกลั่นแกล้งอย่างเดียว <laughs> ต้องมาแล้วหยอกกันได้ครับมาแล้วหยอกกันได้มันก็สิเป็นการ เบิ่งแล้วเฮายิ้มอะเบิ่งแล้วเฮาม่วนนะครับพี่น้อง ก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ครับขอบคุณที่เป็นห่วงทุกสิ่งทุกอย่างทางบ้านน้องอุ๋งอิ๋งเนาะครับเนาะบ่าวโทนก็สิดูแลให้ดีที่สุด เท่าที่สิสามารถทำได้ครับ ก็ขอบคุณน้าเพิ่นที่ ให้ความห่วงใยในการ เลี้ยงการดูแลแพะน้าเพิ่นก็สิแวะมาเบิ่งเรื่อยๆล่ะครับพี่น้อง แวะมาให้การ ไอ้รักษาแวะมาให้คำแนะนำต่างๆเกี่ยวกับการเลี้ยงแพะนะครับ ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ครับช่องทองพูนแบ้น้อยน้องอุ๋งอิ๋งครับเป็นกำลังใจให้กับน้องๆเป็นกำลังใจให้กับบ่าวโทนครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับพี่น้องเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ